สวัสดีครับ เราพาทุกคนนะครับ เข้ามาสู่ที่บริเวณ ค้อเดียวดาย คุณครูกำลังถ่ายภาพเก็บความประทับใจนะครับ ครูต้ากำลังเก็บภาพ คุณครู ครูอะไรวะเนี่ย ครูโอนะครับครูโอกำลังเป็นนางแบบนางสาวแบบครับ ให้ให้ครูอั๋นถ่ายให้อยู่ เก็บความทรงจำกันนะครับ
สวยมากค่ะ สวยมาก
โอเค เอคุณเต้ยครับ ดูคุณเต้ยนะครับ ตอนนี้คุณเต้ยกำลังโพสท่าอยู่ครับ คุณแชมป์เป็นตากล้องครับ เย้ ครับ โอเคครับ สวยงามตามท้องเรื่อง จ๋า ได้ครับ วนมาแล้วครับ วนมาหาครูอัน
พี่แชมป์พี่เต้ยมานี่มาถ่ายด้วยกัน
ครับ โอเค
มาเร็วมาถ่ายเรียบร้อยแล้วมายืนเรียบร้อยแล้ว
ถ่ายให้ผมหน่อยสิ
ครับ ตอนนี้เราอยู่บน บุยล่องกล้านะครับสวนพฤกษศาสตร์บ้านล่องกล้า อำเภอพิษณุโลก พิษณุโลก บริเวณนี้เขาเรียกว่าค้อเดียวดาย ทำไมต้องเรียกค้อเดียวดายครับ เขาอยู่ตัวคนเดียว ไม่มีเพื่อน คิดฮอดต้นค้อหลายๆ ครับ เหลืออยู่ต้นเดียว น่าสงสาร รอ featuring อยู่ โอเคนะครับ อันนี้เป็นเวมุม สามร้อยหกสิบ องศา อาจจะมีบทบังบ้างนิดหน่อยนะครับ เหมาะกับการท่องเที่ยวใครมานะครับ เข้ามาได้เลยครับสวนพฤกษศาสตร์บ้านร่มเกล้า ไอโครงการใน สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถครับ บรรยากาศ มาทำเวิร์กช็อปเสร็จก็เก็บภาพที่ระลึกครับ
เอามาเร็วๆพร้อมแล้ว มาสิวัดขึ้นมา